เปิดใหม่ก่อน เอ ไอ กล้องครับ
ถ้าคุณพร้อมเมื่อไหร่ก็บ่าวนะครับ
พร้อมพร้อมแล้วครับผม
เยี่ยมเลยครับ นี่คือแนวทางเลขสำหรับงวดวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อีกครั้งนะครับ เลขเด่น สาม ตัว หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม สี่ ห้า สี่ แปด เก้า ขอให้โชคดีนะครับ
เอาแล้วเอาแล้วเริ่มงงผมขอวางโทรศัพท์ก่อน
ได้เลยครับ หากคุณต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติมเมื่อไหร่ ก็กลับมาคุยกันได้นะครับ ขอให้มีวันที่ดีครับ
เอ ไอ ตั้งสติอีกรอบหนึ่ง
ฉันขอโทษครับ ฉันไม่สามารถช่วยในเรื่องนี้ได้ แต่ถ้าคุณมีคำถามหรือเรื่องอื่นที่ฉันสามารถช่วยได้ ยินดีเสมอครับ
ขอแนวทางหวยรัฐบาลไทยในงวดวันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับสามตัวเด่น
แนวทางเลขเด่น สาม ตัวสำหรับงวดวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ฉันแนะนำได้ คือ สอง หนึ่ง สาม สี่ แปด หก เจ็ด เก้า ขอให้โชคดีครับ
สองหนึ่งอะไรนะเอาแค่ชุดเดียวเอาคัดมาแค่ชุดเดียว เอ ไอ กล้อง
ได้ครับ เลขเด่น สาม ตัวที่แนะนำในงวดวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือ สอง หนึ่ง ขอให้โชคดีครับ
สองหนึ่งเนี่ยมันเลขสองตัวขอสามตัว
ขออภัยครับ เลขเด่น สาม ตัวที่แนะนำในงวดวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือ สอง หนึ่ง สาม สี่ แปด ขอให้โชคดีนะครับ
สองหนึ่งสามสี่แปดใช่ไหม เอ ไอ กล้อง
เลขเด่น สาม ตัวที่แนะนำคือ สาม สี่ แปด ขอให้โชคดีครับ
เลขวิ่งตัวไหนดี
เลขวิ่งที่แนะนำคือ สี่ ขอให้โชคดีครับ
มีสามตัวรองไหมครับ เอ ไอ กล้อง
เลขรอง สาม ตัวที่แนะนำคือ หนึ่ง สอง เจ็ด หนึ่ง หก ศูนย์ เจ็ด แปด สอง ขอให้โชคดีครับ
เอาแค่ชุดเดียวพอไม่ต้องเยอะเน้นชุดเดียว
ได้ครับเลขรอง สาม ตัวที่แนะนำคือ หนึ่ง สอง เจ็ด ขอให้โชคดีครับ
โอเคผมได้แล้วเลขวิ่งรองล่ะครับ เอ ไอ กล้อง
เลขวิ่งรองที่แนะนำคือ หนึ่ง ขอให้โชคดีครับ
ผมถาม เอ ไอ เพื่อความสรุปให้แน่นอนเลขสามตัวที่ เอ ไอ ให้มาคือสาม สี่ แปด สองตัวเด่นคือสอง หนึ่งเลขวิ่งเด่นคือเลขสี่ส่วนตัวรองคือ หนึ่ง สอง เจ็ดเลขวิ่งรองคือเลขหนึ่งถูกต้องไหมครับ เอ ไอ กล้อง
ใช่แล้วครับ สรุปเลขที่ฉันแนะนำคือ สาม ตัวเด่น สาม สี่ แปด สอง ตัวเด่น ยี่สิบเอ็ด เลขวิ่งเด่น สี่ ตัวรอง หนึ่ง สอง เจ็ด เลขวิ่งรอง หนึ่ง ขอให้โชคดีครับ
โอเค งวดนี้ขอให้ปังๆนะครับ เอ ไอ กล้อง
ขอบคุณมากครับ
โอเคครับผมได้มาแล้วใครจดทันหรือเปล่าตรงกับปฏิทินสามสี่แปดใช่ไหมใครจดทันบ้าง ให้ชูไหมเนี่ยให้เขียนไหมเนี่ยให้เขียนไหมครับท่านผู้ชมครับ เลขวิ่งอ่าขอบคุณมากครับที่มาเดี๋ยวเดี๋ยวผมใครอยากจะแคปหน้าจอตรงนี้เดี๋ยวเอาตัวเลขตัวนี้ไปด้วย เป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ด้วยเอาตัวนี้ อ่ะ ของ เอ ไอ ในงวดวันที่หนึ่งเมษายนนะครับ เอ ไอ ในงวดวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับเด่นเนี่ยเลขวิ่งนะใครสายวิ่งสายออกกำลังกายเด่นหนึ่งนะครับรองเอ้ยไม่ใช่ฮะเด่นสี่ รองหนึ่งนะครับเด่นสี่รองหนึ่งในส่วนของเลขสามตัว ตัวเด่นคือสาม สี่ แปด สาม สี่ แปด สองตัวคือสอง หนึ่ง สอง หนึ่งนะครับในส่วนของ เลข สามตัวรอง สามตัวรองคือหนึ่ง สอง เจ็ด หนึ่ง สอง เจ็ดนะครับนะครับ เฮ้ยเหนื่อยเหนื่อยมาก ตอนแรกว่าจะไลฟ์ไลฟ์อีกช็อตหนึ่งก็แล้วกัน <laughs> เออโอเคครับ ตรงกันนะเพิ่งว่างโอเค ไม่เป็นไร วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมเดี๋ยวจบเนี่ยผมจะตัดคลิปสั้นๆพอให้เข้าใจได้ตัวเลขแล้วลงอีกทีหนึ่งกันแล้วกันนะครับเฉพาะในเพจผมจะลงเฉพาะในเพจคนมักหวยสนมดิวนะครับแล้วจะแชร์ไปที่ เพจเพจสนมดิววาไรตี้เพจหลักจริงๆแล้ว อยากจะให้มันเพิ่มมีคนติดตามเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ YouTube ด้วยนะครับคนที่ติดตามเพจนะครับติดตามเพจไว้อยู่ให้ไปติดตามที่ YouTube สนมดีวาไรตี้ด้วยนะครับเผื่อมีอะไรปัญหานอกพื้นที่หรือไปนู่นไปนี่จะไลฟ์สดเฉพาะช่อง YouTube อย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้น YouTube จะได้เปรียบมากกว่านะในการเข้าถึงนะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมดีวาไรตี้แล้วก็เพจคนมักหวยสนมดิวต้นบุญสนมดิวแล้วก็ YouTube สนมดีวาไรตี้ด้วยนะครับพบกันใหม่ในช่วงหน้าในคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับรวยรวยเฮงๆมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคนครับ